เจ้าเอ้ยเจ้า หน้าบาดเดียววันนี้ฟังต่อปอตัวไอายกุนหูกำอู่สดสูงเสมอนังเนื้อคุณเลนายปุงพุงต่อเจ้ากำปากอายจังว่าอูและปิ้นขอโนยไซ ปฏิฟุ้งสาวลายอ่อนยิ่งประมาไก่น้องเสียได้ไถตึกปีและจักจองแขนนอนน่าจะโรใจไว้ร้อนร้อนเหมือนดอกเกียงดอกมอนสันฟุ้งปฏิกุลเกิดไต่ลุ่มฟ้านี่ไผเบาเมินนางนานี่เมื่อนาก็สร้างเถ่าตึงปีบ่มีนอนางมาขับต่อตานแอปปีเสียงปากบ่เป็นกำย้อนเตลงแหลมหนอนี่ไกประจังขับเยทำนางบอกไปเอวเห็นตังหูจะกะนอนหนุ่มผ่าคูดคู่เอฟลูกกับโพ แถมเติมมอฮาโลขูดใบให้ฝ่ายกันว่าวันไหวหลาปัดใจจังหาโยกกับปี หน้าบาดเดียววันนี้พุ่มวงโอเลยีแถมเติมไดปิ้นไต้บ้านใหม่แถมเติมไก่ดุงไม่ตาพอบ้านเมืองหันกะมอนคาเลืองเล่ปิ้นป่าสร้างก่อกุยพี่กะหวยลงตั้งปิ้นตีอยู่กว้างอาฟานถึงนั้นใดก็ยังได้เมื่อเวงเลเตอกาดมันชาญาติไหวเมินปันคำอายได้ขี่รถตั้งตีนสติของกินอายป้าในจีนออมเมกันเปียงยำก้อยตอนแป้งเข่ากับแกงนานี่ตึงโจกินกะแกงเฮ็ดเดียงและใส่โลมาเคอสุ่มสมาเน็บดอกอุ่มไม้จูโจบ่าวขายตองสังมามองใจแก้วแหลมซอนเสกาเจ้าปี หน้าบาดเดียววันนี้ปอเตอเดินสีสิวแก้มงิ้วในหอยของแดงนอวันน้องสิไข่มาแวงแวงเอวเมืองปัดแกงกันว่าถึงเข่งหลายำแรงใครขึ้นลองลงของเมื่อตามองจิตใจเลยนั่งอยู่ฟังนกลองน้องกับไอแม่จังขับใจยองกุนป้อนเสียก็จกไก่กำจอมแถงไออ่อนแอนสะดิจังซ้ำไฟปฏิเมเต้าไอแพ้วในซึมลาบ นาบาดเดียววันนี้เฮามาจิตจับโดยพี่น้องจับลำหืนทำ จับก้อนกำโดยในทำเลยเปิ้นบอกจอมขอดน้องอีเกี่ยวเมจังขับลงแหลมกุนแกงแสงนามาตกกะกำจอมอายเฮามาใหญ่กำเข่าตามนางกาเล่นแล้วมาจักจุงเขียนลิ่นเคอตานเดียวจอดกึดลอดมือวันแก้วมึงซองนอเจ้าปีน้องก็จะไต่ตามตั้งมึงเราก็วางจิตใจเลยครับเพอเยอะนี่เขาเจ้ามึงสองหนอเจ้าปีน้องก็เสียงก็จะได้เจ็ดข้าวนาวกันถือมันสุดของตันที่ปินทามปีอายกุนอยู่หนีใส่ไหลดักเตดยินโยงแต่ตีพามเป้งลงและอ่อนยิ่งอ่อนใจปลุกเป่าเสียงของเถ่าเลอปีสิบโซนสาวปุน หน้าบาดเดียววันนี้น้องหักอายปะจังขับตามุนกำนี้นางตาเอาตุนโตและปินทามปีแก้วปุ่นจากหนีไปแล้วอีแก้วตาปีกปินทามมาใจ เธอนี้นาตาสายโหงเลยก้อยบอกเมื่อปินขอน้องจึงว่าแก้วหน่วยน้อยปินหน่วยมุนมุนกุนตึงโตแตงย่อว่าลูกแก้วแก้วหน่วยนั่นเอาไปเซ็ดเสไหนน้องหักอายเอาไปสากเมืองใด ไปตั้งไต่ก็สิว่าสั่งดองเผาตั้งเนื้อก็สิว่าบดยอดูแก้วหัวปิ้นลูกแก้วว่าหัวปิ้นลูกแก้วปิ้นลูกแก้วว่าตามเตหุ่นเตปืนมือเก่ากันว่าปิ้นลูกแก้วมือเก่าเอามือแก้วกับไผ หน้าบาดเดียววันนี้ปอออกยังดูแก้วเจ้าตีว่าปิ้นไผ น้องหักอายเจ้าตีว่าปิ้นแหนงปุนใด เมออกตังมีไว้เจ้าตาว่าปิ้นไผ ลู่ว่าปิ้นไผหูว่าปิ้นคุณเจ้าปิ้นกุนเมืองใดและมาสั่งยอตานเตกอน้องรักอายปอสั่งต่อนอนวันจะกะเสียงตาหันนี่เออที่เหนือมือปอย่อย นางมาปบใส่อายปั้นหน่อยใครตายามตึงจันน้องหักอายไปเพื่อนพามาดูแกน หน้าบาดเดียววันนี้เขียนกุมน้องทำใจพี่ก้อยบอกออกจากหนีมือแล้วเสียงอีแก้วเลยบ้าจางทำไผอันว่าแก้วหน่อยหน่อยเปิ้นเอาเสียดตกใน ที่ว่าพระตีบุตรสิเลหาวันจุมสุมตีสิกสิเลหาวันฟูปินเสียนใดเลเตปืนมือเก่ามุนละตังเตเก่าและปินสิงเสียนใดอย่าเมื่อเปิดตาเอาจิกใจและที่ห่างกินตานลูกเกี่ยวบทบุญลดใดจอยกำตุบสิงหน้านาตุนกะละปึกสามคาดูไพเอามาและเตปืนมือเก่า มุนละตังเตเก่าปินสิงโยใดมือหนึ่งนักก็จะได้ไขสอนทำปีแก้วคุณจักหนีไปแล้วและตกอายบอกสอนนาวอนน้องแหลมซ้อนไม่ตั้งไหมมือหนึ่งปีก็ขับใส่น้องอีแก้วแม่จังขับลงแหลมหล่อโหใจแก้วจัดเหมือนแกงยอดดีด นาบาดเดียววันนี้กำกีดโดยตีจอมบ่เหมือนอยู่กลางเมืองนางนี่สองหูเตียนอย่าเพื่อใกล้จะทำพระเจ้ามาพบไอ้คู่เก่าและอีแก้วเจงทามน้องจึงว่ากลับต่อยอเลยมาใส่คอลูกแก้วมุนละตั้งมือเก่าและไผแต่งยอตานกับเขียนตั้งมีไว้จองไผใดแต่งตันมือหนึ่งปีก็ใครปินกันและบอกมือนี่แถมแจงกับอกตั้งมีไว้ไผแต่งยอตานกับเขียนดูไผแปลงตันและแต่ปืนมือเก่าหมกโหถ้าปีนี้อันนี้ดูไผแต่งตานนาอายสินไฟไหลเกี่ยวสิตาเพกไม่แพ้ปฏิสองตายอันนี้เมโตเราล้มก็ได้ นาบาดเดียววันนี้ปอตตุนดอกไม้กลางป่าลุ่มโทกันว่าเราเละได้ยอดจันลูกเกี่ยวโบดสูงสุดอู่พี่น้องจองก็ตาใดเตาใดคันว่าเฮาโนบเตบอานิสุงใดเตาใดกันว่าเราบ้านโนบเตบอันนี้ดูอานิสุงใดเตาใดเราตานการดอกใบไลเป็ดภาษาเลไลสำนานาสาตกไก่ประดับใดเตาใดสาตกไก่ประดับใดเตาใดเตกอน้องดักไอพอสั่งต่อนอนวันเสวาพี่ปันน้องลงแหลมนาวกอด นาบาดเดียววันนี้จอมยอดน้องทำไอพี่ก้อยบอกเสียงไป น้องจึงว่าจองผ่าพระนิตาใดเตาใดจองผ่าตุนิตาใดเตาใดอันจองผ่าสามีจีเทนนี่ที่ใดเตาใด กันขุดติ้วนี่ที่หมอกตันใด กันว่าขุดติ้วนี่ที่ใดตันใด ลงกวางตังกีว่าลงหน้าตังยังคันมีกี่ศอกผ่ากุ้มตุพระมันใดเตาใดผ่ากุ้มพระนิตาใดตันใดยาใส่ใจเจ้าลงยองอันปอลือโลก นาบาดเดียววันนี้พี่ก้อยเอาโอดหือปืนหนูจับข้าวนาวกันหือมันจับของตันเปิ้นบดยอดูแก้วปิ้นพระใดกุนเมนี่เมื่อใดกับไหนปิ้นตุใดกุนปอนี่เมื่อใดกับไหนปิ้นเส้นใดและแต่ปืนเมื่อเก่าปิ้นพระใดบทแล้วกำอยู่3 วันกำกับไผและแต่ปืนเมื่อเก่าเมออกช่างเปียงผ่าปกโหเมโตใดยอตานผ่านังบุญผันใดจอยกำจะไปตอบกุนสังน้องดักอายพักปังอ่อนลงยองปีก็โตเลซ้อนอีนางกองเกว หน้าบาดเดียววันนี้หมักนับสอยหอยอยู่ไปมือตกว่าปุโธธรรมโมสังโฆแต่งปันปอลอยมุนนะตั้งมือเก่านี่ไปตอบกุนสัง พระใดบทแล้วกำอยู่3 วัน กันกำ3 วันดูปินเสียนใดและแต่ปืนมือเก่า มุนละตั้งเตเก่าและปินสิงโยใดกันใดจินจินแห่งป้าตายดูจองไปตอบกุนสังบุญปันเสียงและอีนางทามอายได้สินเล็บโต๊ะไม้ยาน้องหักอายพี่ก้อยบอกมาไว้อย่าไปเตียนโหใจอีนางจางห้องเมื่อหน้าจ่องก้างไว้ดำดีดมันลุ่ม หน้าบาดเดียววันนี้ปฏิคุณกับเส้นและอยู่วังเวทเฝ้าเสียงอีแก้วลูกเก่าทำทีลงยองน้องจึงว่าโคจันยังอยู่นี่อาตะสัพพสังอามีเล็บลอยเฮาตีตรงอันใดปินนักเฮาได้ตักอันใดปินใหญ่หือใหญ่เตอันใดใหญ่เลอจุ่มเขียนกุ้มน้องทำใจปีก้อยบอกตกดังวันผูกแจงลูกเจ้าเจ้าสะทะเก่าจะยกออกเมื่อตานปืนตีเมื่อตำวางไว้ปันพระกี่ตุนในวัดกี่ลัง หน้าบาดเดียววันนี้พักฟังน้องทำใจปีก้อยบอกอันว่าวัดดีไหวนี่มีไหวกี่ลังอันบดีไหวนี่มีไหวกี่ลังพระดีไหวนี่มีไหวกี่ตุนพระบดีไหวนี่มีไหวกี่ตุนมือหนึ่งบุญปันน้องทำใจปีก้อยบอกน้องรักไอ้ปสกอกเมแยงตุปแปงสาวจู่ไพจ้าสิตานาย หน้าบาดเดียววันนี้เสียได้เดี๋ยวขาไก่หอนนอนดินจะมือไก่ คันหน้าเลย ปะโตเมยใส่ย่อยจีมอนไม่มากอายปากอูหอน้องจับเมียนแก่นสารจับของตันหนือลงแหลมน้องตุงกำนี้พี่ก็จ้าตุงตานหอน้องใส่แก้วปิกปินทำใจพี่ก็ใส่โหางบอกปันก็ได้ เสว่าน้องที่ไอเอาปีก็กะแก้วปีเจอภาษาลูกเมกันว่าเดี๋ยวปีต้องหันลงแลมแสงนี่บ่สุมบ่งามเมินอายไผบ่เปียกไผ่ปันอ้อยประจังขับหน้าวอนคุณปอนเสียงก็มาตกไก่กำเอฟอายบึดหนึ่งเสียงก้อยเกาะไก่อายใส่ไหลตกตีอายบอกเบอร์ใส่เคอลักแปลงกันนี่บ่ลักบ่ลืมปีแก้วพุ่นจากหนีไปแล้วแต่ไปพบกันไหนอาน้องหันปียำได้นี่ใจอีเสียงอีแป้งปอน้อย หน้าบาดเดียววันนี้ตบก่อนดอกจอยปฏิมาดปูเลยปีนี้ตาเมยไว้ศพแดงแก้มของศพของยำแดงจำแต้มแตกพี่แป้งเสว่าลงแลมแสงได้กอมรับกอมนอนแดบข้างที่ว่าเมปล่อยอายพินนางยะเมื่อวางเมืองเมา ก็ยังนิยาเลว